สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูมะละกออายุ สองเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ ต้นเริ่มใหญ่แล้ว บางต้นก็เริ่มเป็นตาดอกแล้วนะครับ ต้นนี้ก็สูงเกือบสองเมตรละ มะเขือตั้งแต่เพียลงก็ใบร่วงหมด ตอนนี้เพิ่งแตกยอดใหม่ครับ ก็จะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ เมื่อวานฝนก็ตก วันนี้แดดแรงแห้งเหมือนเก่า เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ๆ ว่าจะออกดอกไหม ต้นนี้ใหญ่มากครับ เช้าผมก็มาแต่งต้น ที่เริ่มเป็น ดอกแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่า ลูกยาวหรือลูกกลม ขอให้เป็นลูกยาว เริ่มมีตาดอกแล้ว แบบนี้คือน่าจะเป็นลูกยาว ลูกยาวจะราคาแพงกว่า ออกดอกแล้วนะครับ ผมก็จงไว้สองต้น ต้นหนึ่ง ต้นที่ใหญ่เลย ถ้าต้นใหญ่แบบนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น พันธุ์ลูกกลมไม่ยาว ต้นอวบนี่คือส่วนใหญ่จะเป็นลูกกลม นี่ เดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งครับ เริ่มออกดอกเยอะแล้ว ขอจะเป็น กระเทยครับ ลูกยาว ลูกกลมใช้ได้ อย่าให้เป็นกระเทย มะเขือก็ใช้ได้ครับ เริ่มแตกดอกแล้ว แตกยอดแล้วก็แตกออกมาเป็นดอกเลยนะครับ ตั้งแต่มะเขือที่โดนเพี้ยลงชุดไปแล้ว ก็ยังไม่ได้เก็บเลยครับ สองอาทิตย์เลย ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีก มะเขือก็เริ่มจะดีขึ้น เพี้ยหายหมดแล้ว ร้อนจัดเพี้ยเลยเยอะ เพี้ยไฟ เริ่มออกดอกแล้ว มะละกออายุออกดอกก็อยู่ประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง ถ้ารักษาดีๆ ประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง สี่เดือนก็เก็บตำส้มได้ ถ้าขายแต้มก็ รอมันมีแต้มหรือลูกสุกก็ประมาณหกเดือน เริ่มมีแต้ม ก็ขายเข้าโรงงานได้ ส่วนใหญ่ผมจะขายเป็น ตำส้ม ตัวนี้สมบูรณ์เลยกับใบดำ ถ้าใบดำคือไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่ นี่ครับมะเขือที่ผมปลูกไว้ ก็เริ่มออกตาดอกเหมือนกัน ลูกไม่มีครับ เพราะว่าใบร่วงหมด ใบร่วงหมดเลย ผมก็แต่งให้เหลือต้นหนึ่งสองต้นกับมะละกอ ต้นนี้ใบดำปึ๊ดเลยครับ เนี่ย ต้นนี้ผมยังไม่แต่งครับ เหลือสี่ต้นเลย เดี๋ยวต้องเอาไว้สองต้น อย่างนั้นจะไม่โต ออกดอกแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายให้เพื่อนๆดูต่อเนื่อง เพราะผมไปทำค้างถั่วอยู่ อีกล็อกหนึ่ง อากาศร้อนมาก มาดูมะละ มะเขือ ล็อกที่ผมจะเก็บพรุ่งนี้ ก็เพลี้ยไฟ ก็ลงเยอะครับ ใบก็เริ่มร่วงเยอะแล้ว ก็ดีอย่างหนึ่งฝนตกลงมาเมื่อวาน ก็ยังมีลูกให้เก็บอยู่ครับ มีลูกเก็บอยู่ ก็เริ่มแตกยอดดีแล้ว เดี๋ยวใส่ปุ๋ยรดน้ำ ก็มีลูกอยู่ครับ ลูกเยอะอยู่ แตงไทย เดี๋ยวก็สุก มะเขือถ้าเราไม่เก็บต้นจะโทรมเร็วครับ เดี๋ยวก็เก็บได้แล้วอีกพรุ่งนี้ ถ้าเห็นลูกเหลืองถ้าเราลืมครับ ต้องเด็ดออกเลย จากนั้นต้นจะโทรม เหลืองเยอะเลย เพราะช่วงสมบูรณ์ชุดที่แล้วใบมันเยอะครับ เพราะว่าผมปลูกถี่ หญ้าก็รกมองไม่เห็น ก็เลยลืมครับ คราวนี้ใบน้อยแล้วครับ ใบมันร่วงหมด นี่ก็เป็นล็อกมะละกอก็ใช้ได้ หลังจากฝนที่ตกไปเมื่อวานตอนเช้า ตอนนี้สงสัยจะขาดปุ๋ยเหลือง เดี๋ยวต้องหาปุ๋ยมาใส่ ตอนนี้เหลืองเต็มที่เลย ก็เริ่มจะแตกยอดแล้วก็ออกดอกครับ มะเขือสุดนี้ใบร่วงหมด เป็นพริก ขนาดพริกยังเป็นโรคครับ พริกยังเป็นโรคเลยครับ เพราะปลูกที่เก่าๆ แต่ดีอย่างหนึ่งมะละกอไม่เป็นโรคครับ เพราะเป็นที่ใหม่ ไม่เคยปลูกมะละกอมาก่อน จุดไหนที่ปลูกมะละกอมาก่อนจะเป็นโรคง่ายครับ ออกลูกปุ๊บใบหยิกเลยครับ ต้นไม่เสมอกันครับ ต้นเล็กก็มีต้นใหญ่ก็มี ผมปลูกไม่เสมอกัน แต่ก็ไม่เป็นโรค มะละกอเสียเป็นโรค ส่วนใหญ่ที่เขาปลูกกัน ส่วนใหญ่จะเป็นโรคหมด ขอให้มีลูก ที่ผมปลูกแปลงนี้ก็สี่อย่างครับ ก็มีมะละกอ มีข้าวโพด มีพริก แล้วก็มีมะเขือครับ สรุปแล้วตอนนี้ก็เหลือมะเขือกับมะละกอครับ ข้าวโพดก็หักไปหมดแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลนกกินหมด ทั้งนกทั้งหนอน พริกก็ใบหยิกเหลือง นะครับ ก็ยังใช้ได้คือมะเขือกับมะละกออยู่ยังไม่เป็นไร พริกก็ยังเหลืออยู่ บางต้นมันเหลือง ผมก็ถอนทิ้งเลยครับ ใบจะหยิกแบบนี้ครับ หยิกยังไม่เหลืองนี่ใบเหลือง ถอนทิ้งเลย เหลือไม่กี่ต้นไว้กิน ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่า มะละกอติดลูกดกไหม ลูกยาวหรือลูกกลม จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ